เอ่อวันนี้นะคะเป็นวันพุธเราจะอัดรายการก่อนวันหนึ่งเพื่อที่จะ ให้ไป เอ่อ ถ่ายทอดวันพฤหัส วันนี้เป็นคลิปที่สิบนะคะคลิปที่สิบเราก็ได้ดวงของ เอ่อ น้องคนหนึ่งเนี่ยมา ลงเป็นดวงของผู้ชายนะคะดวงของผู้ชาย ดวงของผู้ชายนี่เกิดวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดปีมะโรง ปีมะโรง วันอังคารแรมแปดค่ำเดือนเจ็ดย่างสามสิบห้าปี เป็นวันอังคารที่ปีเนี้ยเออก็ติดอุตสาหะ คือย่างสามห้าเราก็อย่างที่บอกอะตัวทักษะเนี่ยเราก็ ต้องมานับว่าอังคารเป็นสิบ พุธเป็นยี่สิบ นะเราไม่ได้นับนับหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าแบบ คลิปที่แล้วแล้วคลิปต้นๆน่ะที่เราสอนแบบนั้นเพื่อเราต้องการคนที่มาเรียนรู้ใหม่เพื่อที่จะให้จดจำการลงตัวตากลาง ย้ำๆเรื่อยๆกับการลงตัวตากลางโดยนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกกว่าจะไปถึงสี่สิบห้าสิบมันก็คงนานนะบางคนก็ก็เบื่อ แต่ คลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เคยนับให้ เป็นลักษณะว่าทีละสิบแล้วทีละสิบแล้วถ้ามีเศษเราก็นับย่อย อันนี้เป็นวันอังคารเราก็นับอังคารสิบพุธยี่สิบเสาร์สามสิบ พฤหัสเนี่ยเราก็นับย่อยละสามสิบเอ็ด ตัวพระราหูสามสองตัว พระศุกร์เป็นสามสิบสามตัวพระอาทิตย์เป็นสามสี่ลงตากลางเป็นสามห้า ที่เคยสอนมาแล้วตั้งแต่คลิปแรกๆว่าลงตากลางปุ๊บเนี่ยมันไม่มีสามสิบหกเนี่ยมันไม่ได้มีสามหกมันก็ไม่ได้ขึ้นข้างบนมันลงตากลางมันก็ต้องเอาตัวพระพฤหัสเป็นบริวารตัวนี้ก็มาย้ำอีกทีหนึ่งนะกับการที่ว่าพอลงตัวตากลางปั๊บถ้าไม่มีอายุขึ้นไปอีกเนี่ยเราจะต้องเอาพระพฤหัสเป็นตัวดาวบริวาร อันนี้พระพฤหัสเป็นดาวบริวารไปเกาะทนัง นะ ราหูเป็นดาวอายุเนี่ยก็อยู่ตรงตัวทาสีของเลขพุธเนี่ยตัวแถวที่สี่เนี่ยเรือนที่สี่เนี่ยเป็นดาวอายุ เดชนี่ก็คือพุธก็คือปิตาเป็นเดชเนี่ย พ่อแม่เจ้านาย เอ่อคน ผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่าเราเนี่ยมากกว่าในดวงชะตาอันเนี้ยผู้ใหญ่สูงอายุเนี่ย ก็คือเป็นเดช สีนี่คือดาวอาทิตย์ก็คือโภคาบ้านช่องเงินทองเนี่ยอันนี้บ้านช่องเงินทองสวยนะ บ้านช่องเงินทองเนี่ยสีมูละก็คือดาวจันทร์เนี่ยมูละพยายะเนี่ยมูละมรณะเนี่ยจำไว้ว่าพระจันทร์สร้างด้วยนางฟ้าสิบห้านางเราก็ไปดูตัวมรณะสิ ตัวสิบห้านางไปเกาะตัวดาวพฤหัสเนี่ยโยงให้ถูกเลย นะ มูละพยายะก็เท่ากับว่าตัวสิบห้านางฟ้าสิบห้านางไปเกาะตัวดาวพฤหัสมรณะนี่ก็แปลว่ามูละมรณะด้วย นะ ทีนี้ว่าเราดูตรงเนี้ย มูละเนี่ยตัวดาวอังคารของเขาเป็นอุตสาหะเนี่ยมีความคิดที่จะทำอะไรอุตสาหะเนี่ยพันธุเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับ สิ่งอะไรที่เป็น ส่วนรวม ทำอะไรเพื่อคนคนอื่น ทำอะไรเพื่อส่วนรวมแต่ว่าดาวดวงนี้เนี่ยแล้ว มูแออุตสาหะพันธุเนี่ย แล้วอุตสาหะทาสาเนี่ยแล้วอุตสาหะเกาะอันตะเนี่ยตัวแรกเนี่ย ยังมีพระเกศมาเกาะอยู่อีกนะเนี่ยเราเรากำลังสอนให้โยงเนี่ยนะ กำลังสอนให้โยงตัวต่างๆเนี่ยนะ แล้วทีนี้ว่าเราก็มาดูตัวที่ว่า เรียกว่าดาว พระเคราะห์หรือว่าเรือนชะตาเรือนนี้เนี่ยมีพระเคราะห์ที่ ส่งเสริมกันเนี่ยมากมากเลยส่งเสริมกันในระดับสูงด้วยนะ ส่งเสริมกันในระดับสูงเราก็จะมาดูพระเคราะห์เนี่ยที่ส่งเสริมตัวแรกเลยนะ คือพระเกศ พระเกศซึ่งหมายถึงตากลางของทักษาเนี่ย พระเกศเนี่ยเกาะตัวดาวอังคารเลยพระเกศเกาะตัวดาวอังคารอย่างที่เคยเรียนไว้แต่ข้างต้นคลิปที่แล้วแล้วเนี่ยก็คือพระเกศเนี่ยถ้าเกาะตัวอันตะ หรือตนุ คือเกาะตัววันเกิดเดือนเกิดอะ แต่อันนี้นี่เกาะตัววันเกิดแล้วยังไม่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 ว่านะยังมาเกาะตัวพันธุหมายถึงใจมาเกาะตัวทาสาหมายถึงส่วนรวมเนี่ยมีพระเกศเกาะอยู่อันนี้คนคนนี้เนี่ยอายุยืนนะเพราะมีพระเกศเกาะสามตัวเลย แล้วเป็นพระเกศที่เป็นดาวพระเคราะห์ระดับสูงนะก็มีพระเกศ ดาวพระเคราะห์ระดับสูงอีกตัวหนึ่งก็คือสิบเอ็ดราชาโชคสิบเอ็ดราชาโชคตัวนี้ประกอบดาวศุกร์ซึ่งเป็นสุภะ ดูแถวแรกเนี่ยดาวศุกร์คือปิตา ดูแถวที่สองเนี่ยดาวศุกร์คือปันตนิ ดูแถวที่สามดาวศุกร์คือสุภะเนี่ยมีพระพระสิบเอ็ดราชาโชคเนี่ย ราชาโชคเกี่ยวกับบารมี บารมีเราเนี่ย บารมีเราเนี่ย ได้แฟนก็ดีได้เจ้านายผู้ชายก็ดีเนี่ยเป็นบารมีที่ส่งเสริมเราเนี่ย เป็น วาสนาบารมีตัวเนี้ยมันทำให้เราบางที อย่างเจ้านายเนี่ยอย่างอะไรเงี้ยจะให้อะไรก็เราก็ให้ง่ายๆอย่าง เนื้อคู่ก็เหมือนกันนะบางทีมาก็มาอย่างแบบว่า ไม่มี ไม่มีปัญหาไม่มีอะไรแบบบางคู่นี่โอ้กว่าจะได้กันอะไรพ่อแม่กีดกันอะไรเงี้ย อันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่เป็นไรนะ มีอีกเลขพระเคราะห์ที่เป็นระดับสูงอีกตัวหนึ่งคือสิบสามมหาอุดเนี่ยเกาะพยายะ เกาะตัวแรกเนี่ยก็คือเกาะมัชชิมาสิบสามมหาอุดเนี่ย เกาะแถวที่หนึ่งเนี่ยคือมัชชิมาแถวที่สองคือเกาะสหัชชะหมายถึงเพื่อนฝูง สหัชชะเนี่ยการติดต่อ ญาติพี่น้องแล้วลงพยายะเป็นการส่วนตัว ติดต่อเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน เพื่อน หรือว่าญาติพี่น้องเนี่ยลงพยายะเนี่ยหมายถึงการติดต่อเนี่ย เป็นการส่วนตัวหรือไม่ก็เป็นการติดต่อที่ว่า ไม่เปิดเผยตัวตนก็ได้อันนี้ก็ได้สิบสามมหาอุตตัวเนี่ยหมายถึง วาสนาของตัวเจ้าเจ้าชะตา ตัว พระเคราะห์ระดับสูงอีกตัวหนึ่งคือสิบสี่จักรพรรดิเกียรติและเครดิต เกียรติและเครดิตคือสิบสี่ตัวเนี้ยนะแถว บนแถวแรกเนี่ยเกาะตัวหินะ อ่า ขอโทษนะคะเดี๋ยว อ่าพูดผิดนะคะเดี๋ยวคือหมายถึงว่าตัวแถวแรกแถวบนเนี่ยเกาะตัวมาตา แถวที่สองเนี่ยมาตาคือเลขเจ็ด แถวที่สองเกาะตัวตนุคือเดือนเกิด แถวที่สามเกาะตัวกัมมะคืองานการที่ทำอยู่เนี่ย สิบสี่เกียรติและเครดิตตัวเนี้ยคือ เทวดาระดับสูงที่เกาะอยู่เนี่ยดวงดวงนี้มีเทวดาระดับสูงเกาะอยู่นะรวมทั้งสิ้นสี่ สี่ตัวในแถวล่าง พอมาแถวแรกแล้วเนี่ยมาแถวแรกเนี่ยหมายถึงอันแรกเลยอ่ะ หมายถึงแถวที่สี่เนี่ยอันแรกเลยอ่ะ จากที่มามาเกาะตัวมรณะเนี่ย ตัวสิบห้าเนี่ยก็คือพระจันทร์สร้างด้วยนางฟ้าสิบห้านางเนี่ย คือมันโยงถึงกันหมดเลยนะตัวแถวแรกเนี่ยก็คือธนังเนี่ยเลขห้าใช่ไหม ที่สิบห้าไปเกาะเนี่ย แถวที่สองก็คืออริ ก็คือเลขห้าใช่ไหมแถวที่สามคือมรณะก็คือเลขห้าแต่อย่าลืมว่า ตัวสิบห้านี่ก็คือพระจันทร์เนี่ยก็เท่ากับว่าเขาร่วมเขาเกาะร่วมกันไปเลยคือเลขสองด้วยในแถวมัชฌิมาเลขสหัชชะด้วยในแถวสหัสในเลขสองแถวสหัชชะแถวที่สองเนี่ย ก็คือเลขสองแถวพยายะเนี่ยก็คือเลขสองคือห้ากับสองนี่ สองตัวนี้เขาเกาะกันเองอยู่ อันนี้เขาเรียกว่าคู่ธาตุดินนะ คู่ธาตุอันนี้คือเรียกว่าคู่ธาตุ คู่ธาตุดินเนี่ย เขาเรียกว่าหากเป็นชายได้ภรรยาที่ดีโดยไม่ต้องมากด้วยพิธีหรือเสียสินสอดมาก นะอันเนี้ยคู่ธาตุดินให้ความมั่นคงสมบูรณ์ อ่าทีนี้ว่ามีแถว ใน เรือนชะตาที่สี่ มีเลขสิบไปเกาะ เกาะตัวลาภะเห็นไหมเลขสิบเลขสิบนี่กำลังของ พระเสาร์สร้างด้วยเสือสิบตัวนะ เท่ากับว่าเลขสิบเนี่ยเขาเกาะทั้งดาวเสาร์ด้วยแล้วก็เกาะทั้งดาวอาทิตย์ด้วยนะ ก็คือลาภะคือดาวอาทิตย์ดาวลาภะเนี่ยก็คือแถวแรกแถวบนเนี่ยก็คือโภคา แถวที่สองก็คือกระดุมพระเกาะการเงินเกาะที่ทางบ้านช่อง แถวที่สามเกาะลาภะหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วเป็นคู่ธาตุไฟ การที่หนึ่งกับเจ็ดเป็นคู่ธาตุไฟเนี่ยหมายถึงว่าชีวิตต้องต่อสู้ ใช้สติปัญญากว่าชีวิตจะมั่นคงสำเร็จเป็นปึกแผ่น แต่ปีนี้เนี่ยดาวเสาร์ซึ่งแปลงเป็นกำลังสิบเนี่ยคือเสาสิบตัวมาเกาะดาวอาทิตย์เนี่ย เสาก็คือกาลีอยู่ กาลีมาตากาลีตนุเนี่ยกาลีกัมมะเนี่ยก็คือการงาน อันนี้เนี่ยนะคือ ต้องโยกย้ายสถานที่ทำงานหรือไม่โยกย้าย โยกย้ายสถานที่ทำงานหรือไม่ก็ต้องโยกย้าย แผนกหรือไม่โยกย้าย ไปเลยโยกย้ายบริษัท อันเนี้ย แล้วสิบเนี่ยเป็นกาลีอยู่เนี่ยมันก็ ทำให้ตัวดาวที่ซึ่งเป็นสีเนี่ย มันก็เลยทำหน้าที่ของความ ที่ว่า โภคาเป็นสีอันนี้ลักษณะเหมือนว่า มีที่มีทางมีเงินมีทอง มีตำแหน่งหน้าที่การงานแต่เลขสิบกาลีมาเกาะอยู่เนี่ยหมายถึงว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่เต็มที่ ความดีความดีงามของสีที่เกาะเนี่ยโภคาเกาะกระดุมพระการเงินเกาะตำแหน่งเนี่ย มันเหมือนกับว่ามี ความที่เป็นกาลีของกัมมะเนี่ยมา สะกิดให้ลักษณะเหมือนกับ ตำแหน่งตรงนี้บางทีเราเราคิดว่าเรานั่งเราก็ดีแล้วแต่ว่าเหมือนกับมันต้องมีการโยกย้ายด้วย โยกย้ายด้วยมาตาผู้หญิงสูงอายุซึ่งเป็นเจ้านายผู้หญิง อยากจะให้โยกย้ายหรือไม่ก็ถ้าเป็นดวงดวงนี้ถ้าเกิดตัวเองไม่โยกย้ายก็แปลว่าเจ้านายผู้หญิงเนี่ยจะต้องโยกย้ายเอง หรือไม่ก็ตัวเองจะต้องโยกย้ายเกี่ยวกับงานไปนั่งอยู่ใน ที่นั่งใหม่ หรือไม่ก็มีผู้ใหญ่สูงอายุผู้หญิงเนี่ยจะต้องเจ็บป่วย แล้วเราก็ต้องระวังตัวเราเองเจ็บป่วยด้วย มันก็ เป็นลักษณะว่ามีสีกับมีกาลีมาเกาะรวมกันจะดีก็ไม่ใช่จะร้ายก็ไม่เชิงก็กลางๆนะ อันนี้ก็คือคู่ธาตุไฟนะ เสร็จแล้วเนี่ยมีเลขสี่กับพระราหูเนี่ยตัวทาสีเนี่ย ตัวแถวบนเป็นหินะแถวกลางนี่เป็น ปุตตะ แถวที่สามเนี่ยเป็นทาสีหมายถึงครอบครัวนี่มีพระราหูดาวอายุมาเกาะอยู่ สี่กับพระราหูสี่กับแปดนี่พระเคราะห์คู่ไหวพริบเล่ห์เหลี่ยมมีปฏิภาณความเฉลียวฉลาดชิงไหวชิงพริบ ไปในตัวบางครั้งเพื่อผลประโยชน์ ทำให้มีศัตรูโดยไม่รู้ตัว บางครั้งเพื่อผลประโยชน์ในหน้าที่การงานบางทีมีคนเกลียดขี้หน้าเราไม่รู้ตัวเราก็ไม่รู้ไง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันช่วยไม่ได้เพราะว่าดวงดวงนี้ทำเพื่อครอบครัว แก้ไขปัญหาเรื่องงานเรื่องการเพื่อที่จะ เดินขึ้นไปสู่ตำแหน่งหน้าที่การเงินที่ดีขึ้นก็เพื่อครอบครัวทั้งสิ้น นะอันเนี้ย แล้วเนี่ยนะตัวข้างหน้าเนี่ยเขาก็ยังมีเนี่ย ดาวมรณะเนี่ยตัวดาว แห่งพระจันทร์สร้างด้วยนางฟ้าสิบห้านางมาเกาะเนี่ยรวมแล้วเป็นสิบห้าเขาคือเศษห้า ดวงดวงนี้นะจะว่าเป็นคนร่ำรวยก็ไม่ใช่ก็ต้องต่อสู้ด้วยความ เอ่อบุกบั่นมะมุมานะเนี่ยแหละมันถึงจะได้ ลักษณะของความที่ว่าคนอื่นเขามองมาแล้วโอ้เป็นอะไรที่ว่า ลักษณะนี่ เข้าตาแล้วก็ใช้ได้ แต่ในปีนี้เนี่ยส่วนมากหน้าที่การงานจะเข้าตาเจ้านายผู้ชายมากกว่า ไม่ไม่ค่อยเข้าตาเจ้านายผู้หญิงนะ และเอเศษตัวเนี้ยที่นับรวมกันลงมาแล้วเนี่ย คืออันตะเลขสามตนุเลขเจ็ดมรณะเลขห้ารวมแล้วเป็นสิบห้า สิบห้าเนี่ยคือเศษห้าเศษห้าเศษห้าเนี่ย ตำราของพระจอมเกล้าพระเจ้าอยู่หัวก็คือเศษห้าชะตากลับทุลทรัพย์แลแสนเข็น ภายหลังชะตาเป็นทุลทรัพย์จะนับพันเห็นไหมแต่แรกก็ไม่ได้ว่าร่ำรวยเลยแต่ว่าทำทำไปมันก็มีทุกอย่างมีทั้งที่ทั้งบ้านทั้งรถอ่ะ อยากได้อะไรก็มีเพราะว่าตัวเองหน้าที่การงานตัวเองก็มีความมุมานะอดทนในการทำเพราะว่ามีลาภะเป็นคู่ธาตุไฟเนี่ย สิบนี่กำลังของพระเสาร์นี่มาเกาะก็คือคู่ธาตุไฟนะปีอื่นเนี่ยนะถ้ามันคู่ธาตุไฟตัวนี้จะสวยมากเพราะว่า มันมุมานะแรงไปสู่ความสำเร็จของตัวเองนะ คืออดทนน่ะแต่ว่าปีนี้เนี่ยตัวกัมมะเป็นกาลีก็คือเหมือนกับว่าตัวเองนั่งอยู่ในฐานที่ว่าตัวเองก็พอใจแล้วแต่ว่ามันจะต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วดวงดวงนี้เนี่ยไม่ไม่ได้ดูใน อ่าไม่ได้ดู ของ ที่เหลืออีกเดือนหนึ่งของย่างสามสิบสี่นะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเหลืออีกเดือนหนึ่งเพราะว่าเดือนนี้นะมันเป็นเดือน พฤษภาคมใช่ไหมแล้วมันเป็น เดือนพฤษภาคมมันเพิ่งจะเป็นวันที่สี่ที่ห้าอย่างเงี้ย แล้ว กว่าจะนับไปถึงวันที่เจ็ดของเดือนมิถุนาเนี่ยยังได้ตั้งเกือบเดือนหนึ่งอะแต่นี้เดือนนี้เราเราตัดไปเลยเราเลยให้ย่างฮะสามสิบห้าเลยจริงๆแล้วมัน ถ้าจะดูอีกเดือนหนึ่งมันต้องย่างสามสิบสี่แต่ถ้าย่างสามสิบสี่เราดูได้แค่เดือนเดียวเพราะว่าเขาผ่าน เอ่อผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาแล้วเนี่ย สิบเอ็ดเดือนแล้วอ่ะของย่างสามสิบสี่อ่ะเหลืออีกเดือนหนึ่งเอ่อแม่หมอก็เลยไม่ดูดูเป็นย่างสามห้าไปเลยจะได้ ได้สิบ สิบสามเดือนเต็มๆเลยดูตรงเนี้ย แล้วอันเนี้ยนะสุดยอดมากเลยตัวกำลังที่เสริมอยู่ข้างล่างเทวดาที่เสริมอยู่นะเป็นกำลังที่ กำลังเทวดาระดับสูงทุกอย่างเลยคือเลขเก้าเลขสิบเอ็ดเลขสิบสามเลขสิบสี่เป็นกำลังที่เทวดาที่สูงแล้วยังแถมมีคู่ธาตุดินซึ่งเป็นข้างหน้ามรณะกับตัวสิบห้านางฟ้าสิบห้านางมาเกาะก็คือคู่ธาตุดิน แล้วยังมีตัวกลางนี่ลาภะนี่เป็นคู่ธาตุไฟเนี่ยตัวนี้ดวงสวยนะเป็นคู่ธาตุไฟอีก เออแล้วยังมีอย่างเลขสี่กับเลขสิบสองก็ไม่เชิงว่าเป็นคู่ศัตรูนะเป็นเหมือนกับว่าจะต้องมีไหวพริบปฏิภาณในการที่ว่าเราจะต้องเลือกงานทำงานย้ายโยกย้ายงานอะไรพวกนี้ทำเพื่อครอบครัวเพื่อให้ยกระดับครอบครัวให้อยู่ดีกินดีอะไรพวกนี้ มีการแก้ไขปัญหาใช้สติปัญญาไหวพริบอะ ในการแก้ไขปัญหาในในเรื่องของงานน่ะ ในเรื่องของการงานอะไรเพื่อที่ให้ครอบครัวอยู่อย่าง เรียกว่าอยู่อย่างก็เรียกว่าชิวๆสบายๆไม่ไม่ลำบากเท่าไหร่ นะแต่ดวงนี้เนี่ยมันก็มีอยู่ตัวเดียวที่เอ่อมีอยู่ตัวหนึ่งที่ว่ามาตาเป็นกาลีระวังผู้ใหญ่สูงอายุมีปากเสียงกับผู้ใหญ่สูงอายุหรือว่าไม่ชอบที่หน้ากับผู้ใหญ่สูงอายุหรือไม่ผู้ใหญ่สูงอายุเนี่ยตัวมาตาหมายถึงผู้หญิง จะมี เจ็บป่วยแล้วตัวตนุเนี่ยตัวตนุที่เป็นเลขเจ็ดเนี่ยก็คือกาลีก็คือตัวเองเนี่ยก็อย่าไปเครียดมากเกี่ยวเรื่องงานการนะเพราะว่ากรรมะงานการเนี่ยตัวเลขเจ็ดเนี่ยมันลงที่กรรมะเนี่ยเกี่ยวกับงานการก็คือเลขเจ็ดเหมือนกันก็คือว่า เป็นกาลีเหมือนกับมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่นั่งหรือไม่ที่ แผนกใหม่หรือว่าที่ใหม่ โดยมีปิตาซึ่งเป็นเลขหกเนี่ยปิตาเลขหกเนี่ย กับสุภะเลขหกเนี่ย ปิตาเนี่ยมีมีการที่ว่าถ้าเราต้องการความช่วยเหลืออะไรเนี่ยปิตาเลขหกหมายถึงนายผู้ชายตรงเนี้ย เรียกว่าช่วยเหลือเราได้ นะปิตาเนี่ยมีอำนาจมีเดชในการช่วยเหลือเราได้ขอสุภะตัวเนี้ยช่วยเหลือเราได้นะ แล้วตัวอุตสาหะตัวเราก็อุตสาหะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเป็น เป็นส่วนรวมอะไรตัวเองคือทำให้ พร้อมๆเลยตัวเองก็ไม่ไม่ค่อยจะขาดตกบกพร่องในเรื่องของ ระดับจิตใจของแต่ละคนนะ ด้วยเวลาเวลาในการ คบเพื่อนเนี่ย คบเพื่อนฝูงอะไรพวกเนี้ย ก็จะใช้ ใจซึ่งเป็นใจซึ่งใจตรงมากเลยไม่มีเล่ห์เหลี่ยมให้ ให้เพื่อนระแคงคางใจเลยว่าเออไอ้นี่คบไม่ได้อะไรเงี้ยไม่เป็นเลยดวงดวงนี้นี่เป็นคนที่ว่า เอาไงก็เอาตรงๆถ้าไม่ชอบใจก็ไม่ต้องคบถ้าชอบใจก็คบกันแล้วเป็นคนที่ว่า ตรงไปตรงมาไม่ไม่ได้ว่าใช้เล่ห์เหลี่ยมในการที่ว่ากับเพื่อนฝูงแต่ถ้ากับงานการเนี่ยมันต้องมีบ้างแหละในการที่ว่า ใช้สติปัญญาในการที่ว่า เรื่องงานเรื่องการมันหมายถึงการเงินด้วยเนี่ยมันได้เงินได้อะไรเราตัวเราเองก็จะได้มีเงินเยอะครอบครัวจะได้มีเงินเยอะด้วย แล้วตัวปันตนิเนี่ยดวงเดิมเนี่ยปันตนิเป็นเป็นอุสาหะเนี่ย แล้วตัวปันตนิเนี่ยนะคือหมายถึงคู่หรือหุ้นส่วนชีวิตหรือหุ้นส่วนเนี่ย อันนี้เป็นอุสาหะเนี่ย คือหุ้นส่วนเนี่ยมันก็มันก็สวยนะมันเกาะสุภะ หุ้นส่วนชีวิตเนี่ยก็หมายถึงว่าหุ้นส่วนชีวิตอันนี้ก็ก็คือก็ก็มีความรู้ก็มีความรู้ความสามารถในระดับหนึ่งนะหมายถึงคู่ชีวิตหรือว่าหุ้นส่วนชีวิตที่จะเอามาเป็นหุ้นส่วนกันเนี่ย เป็นหุ้นส่วนทำอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คือ เป็นเลขดาวศุกร์เนี่ยมาเกาะสุภะเนี่ย อันนี้ก็ ก็สวยเพราะว่าเราก็ต้องดูว่าทำไมมันถึงสวยแล้วมันสวยจริงไหม เราก็ดูสิว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นหุ้นส่วนหรือว่าหุ้นส่วนชีวิตเนี่ยกับดาวอังคารเป็นอะไรกัน ก็เป็นคู่ที่ว่าเป็นลักษณะว่า อังคารเนี่ยก็คือว่าศุกร์เนี่ยนะคือศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาก็คือคู่มิตร นะเราจะดูทีละตัวเนี่ยอังคารทีนี้อันนี้อันนี้เนี่ยมันหมายถึงว่ามันมันหมายถึงว่าหุ้นส่วนชีวิตเนี่ยมัน มันหมายถึงว่าเป็นดาวศุกร์แต่จริงๆแล้วมันถ้าเกิดเป็นเป็นในเรือนชะตาของแต่ละคนเนี่ยมันไม่ใช่อันนี้มันเขา อุปโลกขึ้นมาว่าสมมุติว่าเป็นดาวศุกร์ก็คือว่าอยู่ด้วยกันแบบว่า เหมือนกับว่าพูดจาดีถ้าถ้าเกิดคู่ชีวิตพูดจาดีเนี่ยดาวอังคารก็มีความสุขอังคารเนี่ยศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเนี่ยเนี่ยคู่ชีวิตเนี่ย นะ เออ แล้วก็กับปีเกิดเนี่ยคู่ชีวิตกับปีเกิดที่ที่ตัวเลขห้าเนี่ย มันเป็นคู่ สร้างสรรค์สร้างสรรค์ทางปัญญา คือมันก็มีการลักษณะช่วยกันหาเงินนะคู่ชีวิตสมมติว่าตัวนี้เขาสมมุติในเรือนชะตาว่าเป็นเลขหกแล้วกับเลขห้าซึ่งเป็นทนังแถวบนนะ แล้วก็เลขมรณะเนี่ย เขาเรียกว่าคู่ ทางสร้างสรรค์ทางปัญญาเพื่อยกระดับการเงิน นะตัวคู่ชีวิตกับตัว ปีเกิดกับ วันกับแถวแรกซึ่งเป็นทนังหมายถึงเงินทองแก้วแหวนเงินทองเนี่ย ร่วมกันสร้างสรรค์สร้างสรรค์ทางปัญญาเกี่ยวกับการยกระดับชีวิตในเรื่องการเงินนะ แล้วก็ตัวโภคาเนี่ยหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยที่ทางบ้านช่องแล้วก็การเงินหมุนเวียนนะกระดุมพระหมายถึงการเงินหมุนเวียน มีพระเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟเนี่ยมาเกาะเนี่ย ถ้าปีนี้พระเสาร์เนี่ยไม่มี ไม่ เป็นอะไรที่เป็นกาลีเนี่ยตัวนี้สุดยอดมากเลยก็คือว่า เรียกว่าเป็นคนที่อดทนเป็นคนที่สู้มุมานะสู้จนได้เรื่องได้เรื่องที่ดีๆนะได้เรื่องที่ดีๆเราก็ต้องไปดูดิเรื่องเรื่องดีเรื่องอะไรก็คือเลขหนึ่งไปเกาะเงินไง เลขหนึ่งไปเกาะที่ทางบ้านช่องไงแบบเหมือนกับทำจนก็มีรถมีบ้านมีที่ขึ้นมาเนี่ย เออ มันก็สุดยอดแต่ว่าไอ้ตัวที่ว่าเป็นกาลีเนี่ยอย่าไปตกใจอะไรมากมายเพราะว่า มันเกาะกรรมะด้วยกรรมะกาลีถ้ามีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในปี ในเดือน มิถุนายน เดือนเจ็ด นะ เดือนเจ็ดเนี่ยถ้ามีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเนี่ย หรือไม่ก็เป็นเดือนสิบเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแปลว่าสะเดาะเคราะห์ไปเลยในตัว เอาดวงดวงนี้เนี่ยนะดาวอังคารเนี่ยเสวยอายุแปดปีเนี่ยดาวพุธทีนี้เขาสามห้าเราต้องนับให้ครบสามห้าอย่างที่เคยสอนไปแล้ว ดาวอังคารเนี่ยแปดพุธสิบสี่ อันนี้ไม่ใช่ค่ะพุธสิบเจ็ดขอโทษนะคะพุธเป็นช้างสิบเจ็ดเชือกแปดกับสิบเจ็ดแล้วก็บวกลบคูณหารเป็นได้เท่าไหร่ล่ะ สิบเจ็ด นะ สิบเจ็ดสิบ สิบเจ็ด สิบแปดเดี๋ยวก่อนเราเราเราเอาสิบแปดก่อนสิบแปดเป็นยี่สิบห้า สามสิบห้าพอดีเลยพระเสาร์เสวยอายุอยู่ตัวกัมมะหมายถึงกาลีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย แล้วเสาร์เสวยอายุเนี่ยเหลืออีกไม่กี่เดือนก็จะหมดแล้วทีนี้ถ้าจะไปทำ เกี่ยวกับทำบุญทำกุศลเนี่ยสะเดาะเคราะห์เนี่ยเสาร์เสวยอายุแล้วแถมยังเป็นกาลีในตัวเดียวกันก็คือพระปางนาคปกถวายวัดไปเลยแล้วก็ปล่อยสัตว์สิบตัวถวายสังฆทาน นะ แค่นี้เองแหละแล้วก็สวดมนต์ บทของ พระวันเสาร์เนี่ย เนี่ยพระวันเสาร์เนี่ยก็คือ เราเอาที่ย่อๆมาเนี่ยเนี่ยโสมานะกะริถาโทเนี่ยสิบจบ นะ แต่ถ้าเราสวดบทเต็มก็ ยะโตหังพระคินิอริยายะชาติยาชาโตนาพิชานามิสันจินจะปานังชีวิตาโวโรเปตา เตนะ สัจเจนะโสติเตโหนตุโสติขพัสสะ นะอันนี้บทยาวถ้าบทที่ไม่ต้องยาวเป็นบทย่อก็คือเนี่ย คาถาคนเกิด มันไม่คนเกิดวันเสาร์ด้วยแล้วก็คนที่ชะตาที่เป็นโดนวันเสาร์เสวยยุเนี่ยโสมานะกะลิถาโทสิบจบ แล้วจะสวดของดาวอังคารของตัวเองก็ได้เนี่ยดาวอังคารก็มีเนี่ยติหังจโตโรทินังเนี่ยแปดจบ สองอันนี้ไปสวด ของวันอังคารกับพระเสาร์ นะและอย่างที่บอกปล่อยสัตว์สิบตัวหาพระปรางนาคปรกไปถวายวัดนะ อันนี้ก็พูดเป็นคร่าวๆให้รู้ว่าเดือน ดวงชะตาดวงนี้ก็เรียกว่าสุดยอดในการความเป็นลูกผู้ชายแล้วกันน่ะ คือตัวเองเป็นอังคารใจอังคารแล้วยังแถมแบบว่าทาสานี่หมายถึงทำเพื่อส่วนรวมได้ด้วยนะคนคนเนี้ย ไม่ใช่ว่าเห็นกับตัวทำแต่ตัวเองทำแต่เพื่อตัวเองทำนี่ทำเพื่อส่วนรวมแล้วยังแถมอะไรรู้ไหมคือครอบคลุมอ่ะ ทำให้ครอบครัวด้วยอ่ะ เนี่ย ทำให้ครอบครัวเนี่ยถ้ามีลูกก็ทำเผื่อลูกเผื่อเต้าด้วย คือคอยดูแลคอย คอยแก้ไขปัญหาถ้ามีลูกขึ้นมามีในครอบครัวอะไรก็คอยดูแลคอยแก้ไขปัญหาคอยอะไร ทำเพื่อส่วนรวมและทำเพื่อ ครอบครัวแต่ส่วนมากเนี่ยส่วนรวมที่หมายถึงคนนอกเนี่ยนะ มันอยู่ในใจของตัวเองมากกว่าเพราะตัวเองเป็นคนที่ว่าใจดีใจ ใจคือใจเป็นลูกผู้ชายอ่ะ คือมันซึ่งหน้าไงมันก็เลยทำเพื่อส่วนรวมก่อนไง ครอบครัวเดี๋ยว เอาไว้คุยกัน ระหว่างครอบครัวอะไรทำนองเนี้ยนะ อันนี้เราก็ขอจบคลิปนี้ด้วยเพียงเท่านี้นะคะก็คือดวงดวงนี้เนี่ยก็สุดยอดมากที่ดูให้ดูเนี่ยเพราะว่ามีกำลังที่เสริมเป็นกำลังที่ระดับสูงทั้งนั้นเลยและยังแถมมีคู่ธาตุ คู่ธาตุดินคู่ธาตุไฟสองตัวและยังแถมคู่ไหวพริบปฏิภาณอีกหนึ่งตัวเนี่ยสุดยอดมากดวงดวงนี้หมายถึงความเป็นลูกผู้ชายสูงมาก แล้ว เราก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ในคลิปที่สิบนะเดี๋ยวต่อไปคลิปต่อไปก็จะมาลง ไปเรื่อยๆแล้วขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ